ไม่ได้ภาษาทำไงโอเควันนี้จะมาบอกเคล็ดลับ ว่า ทำยังไงให้เราเก่งภาษาจากการแชทที่เราเข้าไปแชททุกวันเนี่ยเพราะหลายๆคนนะคะจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนี้แบบสะดวกสบายมีแอปแปลมี นะคะให้แปล เข้าเว็บเขาก็มีให้เราแปลโดยที่เราแบบ ลืมนึกไปว่า เรามัวแต่นั่งแปลอย่างเดียวแล้วเราไม่คิดจะเรียนรู้มันด้วยเนี่ยมันก็เป็นแบบหลายๆคนคือแชทมา2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี ภาษาไม่ได้เลย นี่คืออันนี้มันไม่ใช่ ถ้า4 ปี 5 ปีแล้วไม่ได้ภาษาเลยเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดของใครแล้วนะคะมันเป็นความผิดของเราแล้วนะ เพราะฉะนั้น เราอย่ามานั่งคร่ำครวญว่าไม่ได้ภาษาทำไงดี มาฟังเคล็ดลับนี้ <laughs> คนที่จะเก่งภาษาจากการแชทได้คือ รันแนะนำข้อหนึ่งค่ะ ข้อหนึ่งก็คือ เวลาเราเข้าไปแชทเนี่ย เราอย่าหลับหูหลับตาใครเข้ามาก็แชทแชทแชทไม่รู้ อะไรก็แชทไปหมด เราข้อหนึ่งก็คือเราต้องเลือก คนที่ จะมาแชทกับเราอะเราต้องเลือกฝรั่งคุย หนึ่งคือ อย่าไปแชทกับคนที่ไม่ได้ภาษา อย่าไปแชทกับฝรั่งที่เขาไม่ได้ภาษาเขาไม่ได้ภาษาเราสังเกตง่ายค่ะฝรั่งบอกไว้ก่อนนะคะฝรั่งขึ้นชื่อว่าฝรั่ง ประเทศโน้นประเทศนี้แถบไหนก็ช่าง ไม่ได้รู้ภาษาทุกคนนะคะไม่ได้ภาษา อังกฤษหมดทุกคนนะคะ เราต้องรู้ข้อนี้ไว้ก่อนไม่ใช่ว่าโอ๊ยคิดว่าเป็นฝรั่งเขารู้ภาษาจริงไม่ใช่ แถบยุโรปแถบไหนอะ ไม่ได้เป็น คือเขาไม่รู้ภาษาเลย เราสังเกตง่ายๆถ้าเขาไม่รู้ภาษาเลย เขาจะส่งเป็นภาษาของเขาออกมาให้เรา สมมุติเขาอยู่ อิตาลีใช่ไหมเขาก็จะส่งเป็นภาษาอิตาลีมาให้เราอิตาเลียน มาให้เรา แล้วเราก็ไปแปลหรือไม่เขาก็เอาภาษาอิตาเลียนแล้วแปลมาให้เราการที่เขาแปลมาเราอ่านปุ๊บเราจะรู้เพราะแปลเป็นภาษาไทยมันจะทำแม่งทำแม่งมันไม่เหมือน ปกติทั่วไปเราจะอ่านเราจะรู้ทันทีเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเก่งภาษาคุณต้องมีเป้าหมายว่าคุณต้องเลือกคุยกับฝรั่งที่ได้ภาษาอังกฤษ หรือไม่ก็เลือกฝรั่งที่ ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักเลย ประเทศอะไรที่เขาพูดภาษาอังกฤษกันโดยไม่ใช่ไม่มีภาษาที่สอง นั่นมันจะช่วยให้ภาษาของคุณดีขึ้น ถ้าคุณสนใจจะพัฒนาตัวเองนะไม่ใช่ว่าโอ้คุยกับ หนุ่มฝรั่ง หนุ่มอเมริกาก็พูดภาษาอังกฤษอยู่แล้วแต่แชทมา4 ปี 5 ปีเรายังไม่ได้สักตัวเลยเรายังไม่รู้ภาษาสักคำ แสดงว่านั่นคุณยังไม่ เอาจริงกับการเรียนภาษานั่นคุณไม่สนใจที่จะเรียนคุณเล่นแปล อย่างเดียวเลยคุณไม่สนใจที่จะเรียน เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งจำไว้ แชทกับฝรั่งที่ได้ภาษาเพื่อเขาจะได้ช่วยเรา ให้ ภาษาเราพัฒนาหรือว่าเก่งขึ้น อันนี้มันสำคัญเลยนะคะบางคนนะคะรัน ที่เข้ามาถามนะ โอ้โหบางคนฝรั่งอยู่ตุรกีอยู่ตะวันออกกลางประเทศอะไรที่เขาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็ส่งเป็นภาษาอาหรับิกมาเป็นภาษาอาหรับเนี่ย แล้วก็ส่งมาเอ้าถามว่าทำไมเขาไม่ใช้ภาษาอังกฤษอ๋อเขาไม่รู้ภาษาอังกฤษเอ้า แล้วเราจะคุยกับเขายังไงเราก็ไม่รู้ภาษาเขาก็ไม่รู้ภาษาเอาแปลกันทั้งสองฝ่ายแปลแล้วภาษาเราจะไปทางไหนเนี่ยพากันลงคลองสองคน อย่างนี้แชท10 ปีก็ไม่ได้ภาษานึกออกไหมนึกภาพออกไหม นึกภาพออกไหมคะ ต่อไปนี้จะแชทกับใครต้องดูด้วยถ้าเราอยากจะเก่งภาษาจากการแชทรันบอกเลยนะคะรัน ได้ภาษาเก่งภาษาจากการแชท เมื่อก่อนนู่นน่ะ10 กว่าปีที่แล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ มาจากศูนย์เหมือนกัน แล้วแต่รันเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ไงแชทกับใครกับฝรั่งที่เข้ามาแล้วก็ไม่ได้ภาษาไปส่งเป็นภาษาอาหรับิกมาภาษาสเปนมาภาษา นอร์วีเจียนภาษา Danish อะไรส่งมาที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษเราไม่คุยเลยนะ นอกจากฝรั่งคนนั้นรู้ภาษาอังกฤษเราก็จะมองออกสิ เราก็มองออกสิเพราะว่าการภาษาอังกฤษกับภาษาอื่นมันต่างกัน มันไม่คุยนะคะ เพราะอะไรเราต้องการจะเก่งภาษาเราต้องคุยกับคนที่ได้ภาษาเพราะ เขาจะช่วยให้เรา เก่งภาษามากขึ้นอันนี้ข้อที่หนึ่งเลือกคุยกับฝรั่งที่ได้ภาษาอังกฤษข้อที่สองเคล็ดลับที่สองที่รันทำมานะ ก็คือ ให้เรามี สมุดไว้เนี่ย สมุดจดสำหรับเรียนภาษาของเราไว้หนึ่งเล่มค่ะ แล้วทุกครั้งที่ฝรั่งที่เราคุยด้วยแชทค่ะที่เราแชทด้วย เขาสมมุติว่าเราแปลออกมาใช่ไหมเราแปลออกมาแล้วเราจะรู้โอ้คำนี้ มันแปลว่าอันนี้คำนี้มันเขียนแบบนี้สะกดแบบนี้ เราก็จดเลยค่ะ สมุด อย่าให้ห่างตัวจดเลยวันนี้ ตั้ง ปณิธานกับตัวเองไว้เลยว่าฉันจะเรียนภาษาอังกฤษที่จากการแชทเนี่ย จะแชทกับใครก็ช่าง คุณต้องอย่างน้อยได้วันละ3 คำอย่างน้อยเลยนะ อย่างมากก็โน่นอ่ะ5 คำ10 คำไปเลยวันละเนี่ยอย่างน้อย3 คำพอไม่ต้องมาก วันละ3คำ ถามว่าเดือนหนึ่งเราได้กี่คำ เดือนหนึ่ง เราได้คำใหม่กี่คำแล้วพอเมื่อไหร่ที่เราจดลงไปค่ะ สมองเรามันจะจำ แต่ถ้าเราไม่จดเนี่ย ฟังหูซ้ายทะลุฝาอ่านไปแล้วก็เดี๋ยวก็ลืม ใช้วิธีจด จดลงไปแล้ววันนี้อ๋อวันนี้เขาให้คำว่าอะไรอะ คำใหม่ที่เราไม่เคยรู้เราอ่านแล้ว จดเลยค่ะ อย่างน้อยวันละ3คำแค่นี้เอาแบบไม่ต้องอะไรมาก3คำค่ะ3คำทำได้ไหม เราสามารถเรียนรู้คำใหม่ๆจากฝรั่งได้ทุกวันคุณรู้ไหมคะ แต่หลายๆคนนะคะอ่านแล้วแปลแล้วผ่านไปผ่านไปผ่านไปผ่านสายตาไปไม่เคยที่คิดจะจดจะจำ บางคนแชทมา2ปี3 ปี ไม่ได้ภาษาหนูไม่รู้ภาษาถามหนูแชทมาตั้ง 2-3 ปีหนูไม่ได้เลยเหรอไม่ได้เลยค่ะ แล้วแบบนี้จะไปโทษใครคะ โทษเราสิเราไม่พยายามเรียนรู้เลยอะ เรายังไม่พยายามเรียนรู้ แล้วก็มานั่งบ่น พูดกับเขาไม่รู้เรื่อง3 ปี 4 ปีแล้วยังไม่รู้เรื่อง มันน่าไหม แฟนเตรียมน้ำมาวางไว้เธอพูดมาเธอ คอแห้ง <laughs> กินน้ำจิบนะจิบบ่อยๆผู้ช่วยเดี๋ยวนี้มีผู้ช่วย คุณพัชรินบอกว่าใช่ค่ะใช้วิธีเดียวกันคุณรันจดไว้เยอะมาก ดีค่ะถ้าคุณทำแบบนี้รันการันตีได้เลยนะคะ1 ปีเนี่ย คุณได้ภาษาแล้ว1 ปีบางคนชอบมาบ่นชอบมา บ่นให้ฟัง จะไปเรียนนะคะแต่ไม่มีตังค์ โอ้โหไม่แต่เรียนฟรีคุณยังไม่อยากจะเรียนเลยถ้าคุณจะไปเรียนเสียตังค์ถามว่าจะได้อะไรไหมจะเสียตังค์ฟรี เรียนเนี่ยจากการแชทฟรีๆเนี่ยไม่ต้องไปเสียตังค์ที่ไหน เรียนจากอันนี้เริ่มจากนี่เลยค่ะจดข้อที่2ข้อที่3นี้ หลายคนเป็น แบบนี้นะคะ ข้อที่3ก็คือ พอเราสมมุติเราเปิดกล้องคุยกับฝรั่งเราได้มั่งไม่ได้มั่งเขาถามเขาพูดมารัวเลยไอ้งนเราก็อ๋อ understand อ๋อโอเค understand <laughs> ใครที่ไม่เคยจดเลยจดเดี๋ยวต้องเริ่มวันนี้เลยค่ะอย่าไปเอาคิดว่าโอ๊ยฉันจำได้ไม่มีทางถ้าเมื่อไหร่ที่คุณจดลงไปสมองคุณจะเห็นภาพแหละคุณ นี่แหละข้อ3เวลาคุยไปกับเขาเนี่ย คำไหนที่เราไม่ฟังแล้วไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจอย่าพยักหน้าอย่าเข้าใจ understand yes I understand แต่จริงๆแล้วไม่รู้เขาพูดอะไรวะไม่เข้าใจกูพยักหน้าอย่างนั้นน่ะหลายคนเป็นแบบนี้ ถ้าคุณเป็นแบบนี้คุณจะไม่มีวันได้เรียนรู้หรือว่าเก่งนะคะ คุณจะไม่เก่งนะคะถ้าคุณอายที่จะถามอายที่จะพูดถ้าเราไม่รู้ต้องบอกไม่รู้ค่ะถ้าเราไม่เข้าใจบอกเขาพูดใหม่ค่ะหรือไม่ก็บอกว่า สะกดยังไงถามเขา Can you spell it for me please ให้เขาสะกดให้เราสะกดยังไงจดเลย แล้วถามเขาว่ามันหมายความว่าไงเหรอ เมื่อกี้ที่คุณพูดอ่ะ มันหมายความว่าไง พอเราถามจำไว้เลยนะคะฝรั่ง เขาไม่มาปฏิเสธหรอกเขาไม่มาไอ้นี่เราหรอกเขาบอกเขาอยากจะบอกอยากจะช่วยเราถ้าเขาชอบคุณเนี่ยนะ ถ้าเขาชอบคุณแต่ฝรั่งที่มาคุยเลยเวลาเราถามรำคาญก็มีนะแสดงผู้ชายแบบนั้นเขาไม่ได้ชอบเราจริงๆถ้าเขาชอบคุณจริงๆเขาอยากจะสอนคุณค่ะ เขาอยากจะสอนคุณคุณไม่ต้องกลัวว่าไม่ต้องไปอายว่าอุ๊ยเดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่ได้ภาษา จะไปอายทำไมคะภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาแม่ของเรามันเป็นภาษาที่สอง ถามว่าเราพูดอังกฤษได้เนี่ยงูงูปลาปลายังดีกว่าเขาพูดไทยได้สักคำไหมล่ะ ก็ภาษาที่สอง เพราะฉะนั้นถ้าคุยกันแล้วไม่เข้าใจอย่าผ่านอย่าไปโอเคเข้าใจโอเคอ๋ออ๋อโอเค yes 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 อยู่เงี้ยหลายๆคนชอบเป็นแต่พอถามจริงๆรู้ไหมเขาพูดอะไรไม่รู้ แต่ไม่กล้าถาม เป็นไหม เป็นหรือเปล่า ต้องบอกเขาค่ะต้องถามเขา ว่าเมื่อกี้คุณพูดอะไรนะพูดอีกครั้งได้ไหมคะ แล้วมันสะกดยังไงอะคำเนี้ย แล้วมันหมายความว่าไงคะโอเคไหมคะคนที่อายจะไม่มีวันเก่ง คนที่เก่งเขาไม่อาย <laughs> อย่างรันนะคะ อย่างรันเนี่ยทุกวันนี้ยังเรียนอยู่เลยค่ะทุกวันนี้ แฟนพูดมันก็ต้องมีอะไรวะคำนี้ไม่เคยได้ยินว่ะ ฮะถ้าพูดใหม่สิมันแปลว่าอะไร มันสะกดยังไง เขาจะรู้เลย เขาจะรู้ว่าเราชอบถามเขา เขาบอกเธอนี่ เป็นคนเป็นหัว curious มากเลยช่างเรียนรู้ฉันชอบมากเลย อะไรที่เราไม่เคยได้ยินที่มันไม่ค่อยคุ้นหูไม่ค่อยผ่านหู ถามค่ะ เรามั่นใจเรารู้แล้วเราพูดมันบ่อยเนี่ย เราจะรู้สึก มั่นใจในตัวเองอะ เราก็จะไม่เขินไม่อาย ที่จะพูดที่จะถาม หลายๆคนบอกโอ้เดี๋ยวไปเรียนภาษาก่อนนะเรียนให้เก่งก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยกับฝรั่ง จำไว้เลยนะ ถ้าคุณรอให้เก่ง แล้วค่อยมาแชทแล้วค่อยมาคุยกับฝรั่งคุณจะไม่มีวันเก่ง เพราะ ภาษาอังกฤษจะเก่ง ต้องใช้มัน ภาษาอังกฤษจะเก่งได้ต้องใช้มัน ถ้าจดอย่างเดียวแต่ไม่ใช้ก็ไม่ได้นะคะจดแล้วต้องเอามาพูดเอามา ฝึกออกเสียงถามเขาออกเสียง ต้องพูดอะต้องใช้อะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นเรียนกับคู่สนทนาของคุณคุณสนทนา กับใครต้องเลือกคนด้วยเราต้องฉลาด อย่าไปคุยไปทั่วเรื่อยเปื่อยไม่รู้เรื่องรู้ราวอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะเก่งอ่ะเราต้องเอาจริงเอาจังเราต้องฉลาดอ่ะ เราต้องฉลาดนิดนึงค่ะ ฝรั่งนะคะก็ชอบคนฉลาดนะเราทุกคนใช่ไหมเรามีเป้าหมายถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีเป้าหมายชายในฝันของคุณแล้วเนี่ยว่า เขาคนนั้นเป็นยังไงเราโอ้โหชายในฝันของเราลิสต์สูงส่งเลยเราอยากได้แบบนั้น สิ่งที่เราควรทำเพื่อจะให้เราดึงดูดคนแบบนั้นได้ก็คือ เราต้องพัฒนาตัวเราให้คู่ควรกับ ชายในฝันของเรา ยิ่งเขา สูงส่งเท่าไหร่เราต้องยิ่งพัฒนา ยิ่งเขาแบบเราคิดว่าโอ้โหเขาดีเขาอย่างนั้นโอ้โหเขาเป็นถึงนักธุรกิจโอ้โหเขาจบปริญญาเอกโอ้เขาอย่างงี้ แล้วเราโอ้โหภาษาไม่ได้ทักตัวเลย ถ้าถามว่ามันคู่ควรกันไหม เพราะฉะนั้น คุณมีสิทธิ์ฝันให้สูงแค่ไหนก็ได้ ให้ดีแค่ไหนก็ได้ แล้วสิ่งที่ควรทำคือ พัฒนาตัวเราให้คู่ควร กับเป้าหมาย ชายในฝัน โอเคไหมคะ วันนี้ มีเคล็ดลับมาบอกกันแค่นี้สาระดีมาแบ่งปันกันแค่นี้หวังว่าหลายๆคนนะคะเอาไปทำตามแล้วมันจะเกิดผลลัพธ์กับคุณมันจะดีกับคุณ วันนี้ไปก่อนนะคะแล้วมาเจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ